โอ้ เอาลูกเอา โดนแล้วเอาลูก โอเค โอ้เสียงโอเคครับ นี่ครับ ดูกันอิ่มๆไปเลยครับ กบครับ เผื่อท่านที่กำลังหานกต่ออยู่นะครับ โอ้เสียงนี้กังวานครับ ดังทั่วทุ่งแน่ครับ
โอ้ยสนใจปานนั้นตามันเลือดสีมันหรือว่ามันนก
ครับได้เวลากำลังจะเดินทางนะครับอันนี้คือเจ้าเสียงเล็กนะครับลั่นทุ่ง ไปประจำการที่จังหวัดนครปฐมนะครับ ใครที่ ดูใครที่ติดตามอยู่นะครับก็ ให้ถือว่าให้เร็วแล้วกันนะครับถ้าช้าก็พลาดโอกาสไป ใจวัดใจนะครับใครที่สนใจใครที่รอใครที่กำลังหาอยู่นะครับหรือใครที่กำลังให้หานะครับตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น หลิวตันหรือว่าจะเป็นสามกุกหรือว่าจะเป็นนกต่อนกฝึกนะครับ เดี๋ยวจะลงให้ดูเรื่อยๆนะครับทั้งทางเฟซแล้วก็ทาง YouTube นะครับทางคลิปนี่แหละนะครับท่านที่ติดตามอยู่ก็ กดติดตามไว้นะครับจะไม่ได้พลาดโอกาสนะครับอันนี้ก็คือ อยู่ที่การตัดสินใจครับหลายท่านก็สนใจตัวนี้แต่ว่า ถือว่าท่านที่อยู่นครปฐมก็โชคดีไปนะครับ เตรียมที่จะส่งนะครับตอนนี้ทุ่มกว่า แล้วก็ออกเดินทางคืนนี้พรุ่งนี้เช้าก็น่าจะถึงนะครับ
บักขอดกบแน่
กรงตัวนี้ทำประตูมาแน่นเลยนะครับ ตั้งใจว่าจะทำไว้ใส่นก เลี้ยงนะครับแต่ไปไปมาๆก็จะเป็นกรงที่ เตรียมส่งให้ทางลูกค้านะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ใครที่สนใจนก ฝึกนะครับมีอีกตัวหนึ่ง แต่เป็นนกฝึกต่อที่ได้เฉลยแล้วนะครับ ก็ติดตามไว้นะครับเดี๋ยวผมลงให้ดู อาจจะลงทางเฟซก่อนนะครับใครที่ติดตามเฟซก็จะได้เปรียบ หรือว่าใครที่สนใจยังไงก็ ทิ้งเบอร์ไว้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมโทรแจ้ง มาลูกมาไปย้ายบ้านย้ายบ้าน ตอนนี้ยังมี เสียง เฟซดังเข้าต่อเนื่องนะครับยังมีท่านหลายท่านที่กำลัง ถามอยู่นะครับเป็นช่วงที่ คนเข้าบ้านคนเลิกงานนะครับก็จะถามหานกตัวนี้เยอะ ไปหรือยังนะครับ ไม่มีเวลาตอบเลยจะไล่ตอบนะครับ แล้วก็กระทู้ที่ลงที่โพสที่ลงไปผมก็ยังไม่ได้ปิดนะครับ เดี๋ยวจะไปปิดให้แล้วกันนะครับ จะได้ไม่ต้องถามกัน ห่อนะครับ นะครับพี่น้องครับสวยนะครับนกตัวนี้สวย สวยเสียงดีครับนะครับ ตกใจนิดนึงเพราะเปิดแฟลชนะเพราะเมื่อคืน ที่ส่งไปโคราชไม่ได้เปิดแฟลช ลายคอสวยนะครับ หางแตกหน่อยนึงนะครับเพราะว่าตอนเย็น พี่เขาก็เอาขึ้นพะเนียดไปลองกัน โอเคนะครับใส่กล่องที่เตรียมไว้นะครับ เข้าไปเดินทาง ทำคอนใส่ข้างในเรียบร้อยครับมีคอนไม้ ให้เขายืนนะครับ แล้วก็มี ใส่ใบไม้รองไว้เหมือนเดิมนะครับ มาลูกไป หางหางหาง โอเคนะครับ ก็จะปิดล็อก ชั้นหนึ่ง นะครับ แล้วถึงจะปิดเทป กันอีกรอบหนึ่ง เห็นนะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับหลายๆท่านที่ติดตามมันอยู่แล้วก็ ที่เชื่อใจนะครับแต่ว่าหลายท่านที่ ได้นกไปแล้วก็ไม่ผิดหวังนะครับขอบคุณมากๆแล้วก็จะมีอะไรเพิ่มเติมที่จะ เสนอหรือว่าเอามาให้ชมอีกก็คอยติดตามไว้แล้วกันนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ